สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบวกที่ผลบวกเป็นสิบนะคะเราจะวาดรูปวงกลมในกรอบสิบแล้วเติมตัวเลขกันค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ห้าสิบเจ็ด ข้อ สอง วาดรูปวงกลมในกรอบสิบแล้วเติมตัวเลข ข้อแรกนะคะ สิบเท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด ถ้าเราไม่ยังไม่ได้วาดเลยก็จะต้องแทนด้วยอะไรคะ ไม่มีแทนด้วย ศูนย์ ต่อไปเราก็วาดให้ครบทุกช่องเลยนะคะ นับสิคะวาดทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราก็ต้องบวกด้วยเท่าไหร่คะ บวกสิบก็จะได้ว่าสิบเท่ากับศูนย์บวกสิบ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ สิบเท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด เราวาดดังรูปก่อนนะคะ นับสิคะวาดกี่อัน หนึ่ง สอง วาดสองเขียน สอง ต่อไปเราวาดให้ครบทุกช่องนะคะที่เหลือ นับสิคะวาดอีกกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เราก็ต้องบวกด้วย แปด สิบ เท่ากับสอง บวกแปด เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ ดูข้อต่อไปค่ะ สิบ เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด เราวาดตามภาพก่อนเลยนะคะ นับสิคะว่าทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดห้า เขียน ห้า ที่เหลือวาดให้ครบค่ะ นับสิคะวาดเพิ่มอีกกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วาดห้า เขียน ห้า สิบ เท่ากับห้า บวก ห้า ข้อต่อไป สิบ เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใดนะคะ วาดดังภาพนี้ก่อนเลยค่ะ นับสิคะว่าทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด วาดแปด เขียน แปด ที่เหลือวาดต่อให้ครบเลยค่ะ นับสิคะวาดเพิ่มอีกกี่อัน หนึ่ง สอง วาดสอง เขียน สอง สิบ เท่ากับแปด บวก สอง ข้อต่อไป สิบ เท่ากับจำนวนใดบวกด้วยจำนวนใด วาดดังภาพนี้ก่อนเลยนะคะ นับสิคะว่าทั้งหมดกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า วาดเก้า เขียนเก้า ต่อไปวาดเพิ่มให้ครบค่ะ นับสิคะวาดกี่อัน หนึ่ง วาดหนึ่ง เขียน หนึ่ง ก็จะได้ว่าสิบ เท่ากับเก้า บวก หนึ่ง ในหน้านี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบนะคะ สามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบวกที่ผลบวกเป็นสิบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time. For another time.